เมื่ออวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี อวิชชาความไม่รู้ เมื่อไม่รู้ เราก็ย่อมยึดติดในสิ่งนั้น กลับมาเกิดอีกชาติหนึ่ง เมื่อสังขารมีก็คือการปรุงแต่ง พอปรุงแต่งไปเรื่อย ผสมนั่นผสมนี่ จึงเกิดภพภูมิสิ่งที่เรายึดติดยึดมั่น พอคิดไป จิตคิด เมื่อตายลงจิตก็ไปเกิดในภพภูมินั้นๆ ตามกรรมที่เราได้ทำ ตามสิ่งที่เราได้ยึด เมื่ออวิชชามี สังขารจึงมี เมื่อสังขารมีจึงมีจิตวิญญาณเข้าไป จิตวิญญาณนี้ก็คือจิตที่คือตัวรู้ ตัวนี้เรียกว่าวิญญาณที่อยู่ในขันธ์ สังขารก็อยู่ในขันธ์ ปรากฏขันธ์ขึ้นมาแล้วสองอย่าง เมื่อจิตคือตัวรู้แจ้ง รู้เห็น ตัวสัมผัสในความรู้ในสิ่งต่างๆ เมื่อเกิดวิญญาณมีตัวกระทบที่ทำให้รู้สึก เรียกว่าสลายตนะ 12 อย่าง คือตากระทบรูป หูกระทบเสียง จมูกกระทบกลิ่น ลิ้นกระทบรส กายกระทบสัมผัส และใจกระทบธรรมารมณ์ความรู้สึก เมื่อมีสิ่งกระทบ มีผัสสะย่อมเกิดความรู้สึก ความรู้สึกนั้นเรียกว่าเวทนา เมื่อเวทนามี เพราะเกิดจากผัสสะเป็นต้นเหตุ สิ่งนี้เกิด สิ่งนี้จึงเกิด เป็นหลักอิทธปัจจยตา เมื่อเกิดเวทนาขึ้น ก็จะรู้สึกสุข หรือทุกข์ หรือบางทีก็เฉย เมื่อเวทนามี เมื่อสุขก็รู้สึกชอบ ตัณหาความอยากก็จึงมี ตัณหาก็มี3อย่าง ตัณหาวิภาวะตัณหา ภาวะตัณหา ความอยากต่างๆ อยากในภพ หรือไม่อยากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ หรืออยากเป็นอย่างนั้น อยากเป็นอย่างนี้ อยากให้เป็นกับไม่อยากให้เป็น และก็ทะยานอยากในภพ ก็จึงเกิดขึ้นตัณหานั้น เพราะเรามีสุข มีทุกข์ แล้วก็มีเฉย จึงเกิดเวทนา เมื่อเวทนามี อุปาทานจึงมี อุปาทานคือการยึดติด คือเมื่อเรารู้สึกว่ามันสุข เราก็ยึดอยากได้ความสุขอย่างเดียว เหมือนมนุษย์ทั่วไป อยากได้แต่ความสุข อยากได้เงินได้ทองไปซื้อความสุข ไปบำเรอตนบำเรอกาม ความสุขให้แต่ตนเอง แต่เมื่อมีความทุกข์ก็ไม่อยากได้ ก็คือการหมดเงิน การเป็นหนี้เป็นสิน ตัวนี้ก็มนุษย์นั้นไม่อยากได้ ก็จึงไม่ชอบในความทุกข์นั้นก็เป็นวิภาวะตัณหา พอมีอุปาทานการยึดมั่นถือมั่น ภพจึงมี เพราะว่าติดใจในรสอาหารสถานที่อยู่บุคคลที่รัก หรืออะไรที่เราชอบต่างๆ หรืออะไรที่เราเกลียดไม่ชอบไม่อยากได้ จิตก็ยังผูกกับสิ่งนั้นอยู่ ก็จึงเกิดภพ ภพก็คือการเกิดใหม่ วนเกิดภพเป็นภพมนุษย์ภพสวรรค์ ภพนรกภพเปรตเดรัจฉานอสุรกาย นรกภูมิ ทุกอย่างมีเป็นภพหมด หรือเป็นพรหมโลกก็ตาม ก็จึงเกิดภพในภพนั้นจิตใจยังยึดมั่นถือมั่นอุปาทาน ภพจึงมีเมื่อภพมี ชาติจึงมี พอมีภพก็ต้องทะยานไปเกิด เพราะยังยึดมั่นติดใจในสิ่งนั้นอยู่ก็วนเกิดเวียนตาย ไปเกิดเป็นมนุษย์ ก็ไปเกิดเป็นเด็กทารกโตขึ้นมาเรียนหนังสือจนจบ ก็ออกหางานหาการทำหาลูกหาเมีย หาสามีภรรยามาเป็นคู่ครองแล้วมีลูกเลี้ยงลูกจนโตจนแก่จนตาย มีการพลัดพรากเมื่อชาติมีชรามี เมื่อเป็นพ่อเป็นแม่แล้วแก่ตัวลง พอชรามีก็เริ่มเกิดความตายก็จะเห็น การ สวดศพเผาศพ เอาศพไปลอยอังคารเป็นกระดูก จนจบสิ้นภพชาติเพราะว่าไม่รู้ ในการที่ทำให้ไม่เกิด วิชายังไม่เกิด เหมือนพระเจ้าบอกว่าวิชาเกิดขึ้นแล้วญาณเกิดขึ้นแล้วปัญญาเกิดขึ้นแล้วนั่นคือการหยุดภพชาติใน ชาติสุดท้าย หากเรารู้ต้นตอแห่งการไม่เกิด แล้วการเกิดว่า มันเกิดขึ้นได้อย่างไรคืออริยสัจสี่ ไปหาเหตุแห่งทุกข์ให้เจอ โดยใช้ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคจริงๆแล้วธรรมะถ้าเรียนรู้จริงๆไม่ได้ยาก แต่ต้องปฏิบัติจริง สิ่งที่ยากคือการลงมือปฏิบัติ ดังนั้นเนี่ยเมื่อ ความไม่รู้ยังมีอยู่ การเกิดก็ย่อมมีอยู่ นี่คือปฏิจจสมุปบาทคือสิ่งนั้นมีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิดเมื่อสิ่งนั้นดับสิ่งนี้จึงดับ ฉันใดก็ฉันนั้นเมื่อความอยากคุณหยุดลง ความอยากได้อยากมีถึงเวลาที่คุณแก่ตัวลง สิ่งที่คุณทะยานอยากก็ไม่อยากมี มันก็ต้อง ไม่มีการเกิดอีกต่อไป เช่น อยากจะมีความฝันหยุดความฝันนั้นได้ ไม่ต้องเกิดความฝันนั้นอีก ไม่ต้องเกิดความอยากไปมีสิ่งนั้นอีก เพราะสุดท้ายแล้วมนุษย์มุ่งสู่ความตาย ทำการไม่เกิดในตอนที่ยังมีชีวิต อย่าทำตอนที่ ชีวิตเหลือน้อย เดินธรรม ชุมพร วัดป่ายาง อุโบสถสีทอง